ดีค่ะยายแมวต้มข้าวหมูนะคะ ต้มข้าวหมู อันนี้แมวต้มน้ำตุ่มไปแล้วนะคะใส่ยายแมวใส่หัวเทียมไปห้ากีบใส่เกลือไปช้อนหนึ่ง รากผักชี รากผักชีนะคะใส่ซีอิ๊วขาวสักหน่อย ใส่ฟ้าเขียว ใส่รสดีสองช้อนไอติมนะ อ่า สองช้อนโยเกิร์ต ใส่รสดีสองช้อนโยเกิร์ต ใส่เห็ดหอมห้าดอก ไอแมวต้มมวยแกนิ่มก่อนนะคะว่าแกเปื่อยก่อน เดี๋ยวแมวก้อยตักฟองนี่แหละก็ใส่ หัวไชเท้านะคะแล้วก็ลูกมะลา แล้วก็ฟองเต้าหู้หรือว่าปูจุกนะคะ นี่ใส่ปูจุกกันนะคะแช่น้ำ เพื่อฟองเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวตักฟองนะคะ ต้มจืดขาหมู ใส่หัวไชเท้า มะระ แม่ป้าน้องปล่อยมาก้าวกลัวกันนะคะรองอยู่ข้างนอก อยู่กับปีเศร้าก็รอง ป้ามาอยู่ในครัวนอนแนงเลย ดีเหมือนกัน ในใหญ่แมวเต้าต้มอุ่นต้มจะก๋วยจั๊บไอ้ปีเศร้าอยู่นะคะ แล้วก็ใหญ่แมวต้มข้าวหมู กับฟองเต้าหู้แต่เดี๋ยวมันกำลังต้มข้าวหมูอยู่ อืม อันนี้ปีเศร้าก็ก๋วยจั๊บตัวเองจัด <coughs> อืมไม่รองนอนไหนเงี้ยเนาะ ตะกี้ ไอ้กลัวยุงอีกก๊อบ นอนบายไม่กวนไม่ร้อง โยกงอกรองไม่ได้จำเลย ใหญ่แมวไส้หัวใจเตากับ กับมะระนะคะ เดี๋ยวปูจุกยายแมวก่อยไส้ เอ้ยยายแมวต้มตะนงหม้อเดี๋ยวยังปูจุกแล้วโอ้ อืม อืม เดี๋ยวพอว่ามาลากับผู้ใจเตาลืมเปื้อยยายแมวลืมไส้ ฟองเต้าหู้นะคะ ฟองเต้าหู้ก็ต้องตุ้งลาวพี่น้องเออ นี่น้ำซุปนะคะ ยายแมวจะไม่แก้เปิดไฟยายแมวจะต้มไฟอ่อนๆเอาไว้ พอได้ตำโน่นตำนี่มั่งกันเราแก้บน้ำมันก็ไม่สวย ไอ้หน้าตด ตดร้อยแบบนี้ ต้มจืดนะคะ ข้าวหมูก้านกับยายแมวต้มหมดวันนี้อืม อืม ยายแมวใส่โจรไปกันนะคะมันเปื่อยเร็ว เดือดก็ยายแมวตักฟองออก ยายแมวใส่ห้า ห้าดอกนะคะเห็ดหอม เดี๋ยวรอใส่ฟองเต้าหู้ ตักฟองนะคะ ยายแมวเอาฟองเต้าหู้ใส่นะคะ เอา รอเดือดโรยขึ้นช่ายเป็นอันว่าเสร็จนะจ๊ะวันนี้ วันนี้แกงจืดอย่างเดียวนะคะเพราะว่าแกงอะไรอย่างรู้เลย แกงปลายังแกง กลัวน้ำเต้าซี่โครงหมูยัง เอารอเดือดนะจ๊ะ เต็มคาราเบล รอเดือดนะจ๊ะทุกคน กินแกงคั่วอะไรร้อยสดน้ำต้มจืด แต่แมวไม่อยากเปิดน้ำกล้วยแรงนะคะเพราะน้ำข้นแล้วมันมันไม่สวยอ่ะ เปิดไฟหน่อยน้อยน้อยเอาไว้ รอเดือดนะจ๊ะ อ้าว เดือดแล้วนะคะเสร็จแล้วยายแมวโรยใบ ขึ้นช่าย เป็นนั้นว่าเสร็จนะคะต้มจืดขาหมู หม้อใหญ่ อ่า เสร็จแล้วนะจ๊ะ ต้มจืดยายแมว หม้อใหญ่มากเลยจ้า หอมหอมไหมพี่น้อง ยายแมวหอมนี่น่าสดร้อนๆก้าหมูกับก้าหนึ่งยายแมวต้มหมดเลย ใส่เห็ดหอมห้าดอก ใส่เห็ดหอมห้าดอกนะจ๊ะ อืม นี่ก้าหมูกับเปื่อยแล้วใส่อัวประกาศนะคะเออวัว วัวใจเต่ากัน ใส่ลูกหมากัน อ่ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะต้มจืดจ้าหม้อใหญ่มาก กาหมูกับเปื่อยแล้วนะคะ เน่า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  โยตามที่คนนี่ แต่จัดหม้อเติบ